เออหน่อยเม่นน่ะกะโนแถวเม่นรอย
บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าฐาน บอกกล่าวแม่นางน้อยธรณีหลวงปู่ละเงิมเจ้าพ่อมหาธาตุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ปกปักรักษา อยู่ณสถานที่แห่งนี้เมื่อนี้พี่น้องชาวอำเภอพนมไพรได้ทำการจุดบั้งไฟ เพื่อถวายองค์พระมหาธาตุสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ของพี่น้องทางอำเภอพนมไพร ขอให้การจุดบั้งไฟเมื่อนี้เป็นไปด้วยความราบรื่นตลอดปลอดภัยบ่ว่าสิเป็นพี่น้องผู้มาเที่ยวการเที่ยวงานพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงทุกท่านตลอดปลอดภัย การจุดบั้งไฟมือนี้ราบรื่นรุ่ล่วงด้วยดีทุกประการด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ
พนมมือทุกท่านสาธุ บั้งไฟประดับขึ้นแล้ว ขอบูชาองค์พระมหาธาตุขอคารวะของญาติชาวเมืองแสนที่มาจากใกล้ไกลทั่วดินแดน ชาวเมืองแสนต่างภูมิใจที่ท่านมา โอ้เกือบถือหัว กับผม ชาวพนมไพรยินดีต้อนรับ ขอให้กลับสู่เคหาด้วยความปลอดภัย3 2 1ไป วันมันเหมือนแล้วยินเป็นบักสนุกว่า โอ้ เอาเลยเต็มที่ โอ้อันนี้พ่อใหญ่มันพ่อเสียงแหบกูงูนี่ อันนี้ โอ้ อ๋อ แถมอีกด้วยนี่ เอายัง วิถีไม่แน่นอนนะครับพี่น้องครับ
ครับเจอเราไปแล้วนะครับ
ท่านกะทิ
ปลอดภัยปลอดภัย
บรรยายเลย
ไฟโบราณครับของหลวงพ่อมหาธาตุ นี่บั้งไฟโบราณตุ่มพี่ตุ่มน้องนะครับบั้งไฟมีลูกแต่บ่ถิ่มลูกนะครับ
ครับ เบอร์43เบอร์ต่อไปนะครับฐานที่ 2เบอร์ 43ขอข้อมูลนะครับเบอร์ 43
ครับบ่ถิ่มลูก ตุ้มลูกตุ้มเต้า
เป็นเจ้าของค่ายเทเวลาถวายครับพระอาจารย์
ครับผมครับ
โล
เดี๋ยวจะให้ท่านกะทิเป็นผู้ออกคะแนนก่อนนะครับว่าไม่ให้เกียรติครับ
ยัง ฐานที่สอง
50 คะแนน
ฐานที่สองนะครับอาจารย์
รับทราบ หมายเลข43ในฐานจุดที่2หมายเลข43ฐานที่2เป็นบั้งไฟของคุณจิตรบูล ทวีตั้งวรพันธ์ถ้าอาจิตต้องขออภัยนะครับคุณจิตรบูลทวีตั้ง วรพันธ์มอบหมายให้อรไทยเบิกฟ้า เป็นผู้สร้างสรรค์ พร้อม 3 2 1 ไป บั้งไฟของคุณจิตรบูล ทวีตั้งวรพันธ์ ขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วนะครับช่วงสุดท้าย ม้วนอย่างสวยงาม แสดงว่าท่านเป็นคนรักสนุกรักสนาน มาพรมากล้ำนะครับ ท่านกะทิก็จะดูแลความปลอดภัยกับพวกเรานะครับ
พี่ซอดเราพี่ควนตรวจลงมา
ข้อมูลนะครับข้อมูลฐานที่1เบอร์31เบอร์31นะครับขอข้อมูล
ครับสักครู่ครับ Number
ฐานที่หนึ่ง
31ครับ
ครับผม ฐานที่1เบอร์31มันใหม่มันดึงออกยากพี่เนาะ
อีกสักหน่อยก็จะคล่องครับแรกๆก็เป็นแบบนี้
นางสาวจิต ยาพรนะครับอ่อนสาครับ เทพเวลา สร้าง
ฐานสองหลบก่อนได้ไหมครับหลบนิดนึงได้ไหม โอเคนะครับขออนุญาตนะฐานสองนะ ต่อไปจะจุดบั้งไฟหมายเลข31เป็นบั้งไฟแสนของค่ายเทพเวลาเป็นผู้สร้างสรรค์ ผู้นำเข้าก็คือคุณ ทิพยาพรอ่อนสานะครับทิพยาพรอ่อนสา ที่เวลาสร้างสรรค์พร้อม3 2 1ไป
โอ้เปิดหัวดีครับประเทศเวลา บางแรกก็สวยงามแล้ว
บั้งไฟของผมกับเทเวลาเนี่ยนะ พี่น้องบั้งไฟเข้าเมฆช่วยกันดูแลความปลอดภัยนะครับ
ความพร้อม ท่านผู้กอง
ฐานที่5นะครับ number 525
ฐานที่ 5
เป็นบั้งไฟแสน คุณพ่อสันถวิลไพรนะครับ
ขอเบิ่งทิศทาง
ผู้สร้างสรรค์ผู้ นี่คือค่ายเทพนมครับ
ความพร้อมอยู่ที่ฐานที่5หมายเลข525
ขออนุญาตเบิ่งความปลอดภัยก่อนเด้อ ว่าทิศทางมันยังบ่ปลอดภัยนะครับบางนี้แหละก็เขาเมฆนะครับ
ดูบั้งไฟด้วยนะครับ
ครับ
ของเทพเวลาด้าน ที่อยู่บนท้องฟ้า นะครับยังไม่ปลอดภัย
เอาตัวเองมาเงินย่างบอนะครับ
ทางศูนย์จับเวลายังต้องการมอนิเตอร์นะครับ เพราะว่ามันสื่อสารกันไม่ค่อยได้ในจังหวะที่บั้งไฟน้อยจูดนะครับ นี่จังหวะนี้พอได้ยินอย่างเลยนะครับ ยังจำเป็นอยู่เด้อสำหรับมอนิเตอร์นะครับ ยังจำเป็นอยู่
ครับใจเย็นครับ ทางเทคนิคกำลังดำเนินการให้อยู่ครับ
ขอบคุณครับ
25ของพ่อสันถวิลไพร ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทเทพนมสร้างสรรค์3 2 1ไป ใส่ล่ะ ท่านเลขาอำ
เพราะ
ว่าอะไรผู้กอง ได้แล้ว โอ้สวยงามเป็นบั้งแรกของเทพนมนะครับปีนี้มาแบบสวยงาม
งอง
ลำดาบ
นะครับ
งอก่อนเขาเมฆ
ลำเข้าเมฆลำดาบ
ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ โอ้โห
ต่อไปนะครับอาจารย์เอาข้อมูลไปก่อนนะครับฐานที่3นะครับ number 01นะครับเป็นบั้งไฟแสนนะครับ รัชดาพร ศรี
พร้อม ความพร้อมมาอยู่ที่ฐานที่3นะครับฐาน2ว่าไงครับ ฐานที่3
ลงก่อนครับลงก่อน คือ ตามตกลงกันครับอย่างน้อยต้องเว้นหนึ่งฐานครับ เพราะว่ากล้องเยอะนะครับ
เราจะถือ ธงเป็นหลักนะครับแต่ว่าฐานข้างๆกันต้องขอความร่วมมือ ความพร้อมมาที่ฐานที่3นะครับ ลำดับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่3ของคุณรัชดาพรศรีทัศน์ ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวท ลูกพระธาตุสร้างสรรค์3 2 1ไป
ฐานที่2นะครับนำข้อมูลเข้าสู่กองอำนวยการด้วยนะครับยังไม่มีข้อมูลเลยฐานที่2นะครับ เอาข้อมูลเข้ามาด้วยนะครับ
ความพร้อมฐานที่2นะครับ
ฐานที่ 2
ชูป้ายด้วย หมายเลขชื่อ
เอา
นะครับ เอาฐานหนึ่งก่อนบอก
ไปฐานที่1ครับ number 13ครับอาจารย์
ฐานที่1 number 13
ฐานที่หนึ่งเป็นบั้งไฟของท่านผู้กำกับจักรพันธ์จันหารและคุณครูมัชฌิมาพรจันหารพร้อม3 2 1ไป
ฐานที่2นะครับนำข้อมูลเข้ามากองอำนวยการด้วยนะครับเราไม่มีข้อมูลเลยนี่บั้งไฟท่าน พร้อมที่จะจุดนะครับแต่ไม่มีข้อมูลนะครับ กับต้อนรับท่านกำนันนะครับ <laughs> เอามาเจ้านายมาเห็นงานร่วมกันครับ